โอเคครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นในการทำช่วงล่างรถขนาดเล็กนะครับรถขนาดเล็ก นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับตัวถอดบูท นะครับ ตัวถอด ลูกหมากนะครับ ตัวถอดลูกหมาก เนี่ยนะครับตัวนี้ นะครับถอดออกจาก ที่มันยึดนะครับ คือปีกนก นะครับ อย่างตัวนี้ มันจะมียึด บริเวณที่เป็นซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อเราใช้นี่เลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ราคาหลักร้อยเองนะครับ หลักร้อยนะครับ แต่จำเป็นต้องมีนะครับเพื่อที่สะดวก ในการถอดนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้ามันอยู่ในซุ้มล้อเนี่ย เราก็จะเสียบเข้าไป อย่างนี้นะครับ เราก็จะดันเข้าไป นะเสร็จแล้วก็ใช้ นี่เลยนะครับไอตัวเนี้ยมันจะอยู่ในร่องของมันนะครับ อยู่ในรูของเบ้าล้อนะครับ เราเสียบเข้าไปแล้วเราก็หมุนเพื่อที่จะดันให้ไอ้นี่มันหลุดออกมานะครับ โดยขันน็อตตรงนี้ นะครับ ขันนะ ช่างรู้กันครับ ช่างรู้กันนะถ้าใครคิดที่จะทำ ช่วงล่างรถด้วยตัวเองนะครับ สิ่งที่ต้องซื้ออีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ราคาหลักร้อยไม่แพงนะครับ ไม่แพง ราคาหลักร้อยนะครับ ซื้อติดบ้านไว้นะครับ โอเค จริงๆแล้วนานๆทีก็จะได้ใช้นะครับ ผมเป็นช่างประจำบ้านนะครับนิสัยของผมก็คือชอบอยากจะทำอะไรด้วยตัวของผมเองนะครับ อยากรู้นะครับ อยากลองทำนะครับ ก็ หลายๆคนก็จะเสียค่าช่างมากกว่าเสียค่าซื้อของนะครับ แต่ส่วนตัวของผมแล้วก็ชอบทำนะครับ ผลิตอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ผมชอบที่จะทำแบบนั้นนะครับ ผมก็เอาค่าช่างที่จะไปจ่ายให้ช่างนะมาเป็นการซื้ออุปกรณ์ นะครับ ไว้ติดบ้านแทนนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆตัวที่อัดบูทนะครับ อัดลูกหมากออกนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาหลักร้อยนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ใช้ตรงก้ามปูนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับในหัวด้านบนอยู่ตรงนี้นะครับ ขันน็อตให้ตึงครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วใช้ ประแจเบอร์22นะครับแต่วันนี้ผมใช้ลูกบล็อกนะครับ ขันเข้าครับ โอเค เพื่อนก็ค่อยๆ ขยับไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเริ่มหนักมือขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนที่มันหลุดนะครับ มันจะมีเสียงดังนิดนึงเพื่อนๆอย่าไม่ต้องตกใจนะครับ โอเคหลุดแล้วครับ นี่หลุดแล้วนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ขันออกเลยนะครับ ขันออก